นี่คือการทดสอบเพื่อหาดูปัญหาผิว ฝ้า กระที่เกิดขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น โดยการใช้ชุดน้ำยาพิเศษสำหรับการดูรอยฝ้า กระ โดยเฉพาะ ทดสอบ จุดที่เห็นคือจุดที่มีปัญหาฝ้า กระที่เป็นปัญหาที่ต้องเจอทุกคนเมื่ออายุเรามากขึ้น
แล้วพี่ต้องทำยังไงคะ อยากหน้าใสไม่มีฝ้ากระ เหมือนตอนสมัยสาวๆอะค่ะ มัทนาเซรั่ม ลองดูก็ได้
2 เดือนผ่านไป
พี่ก็เห็นนะคะว่ามันลดลงจริงๆ สามีและเพื่อนๆเนี่ยก็ยังทักเลยค่ะ
ทดสอบ
พอมาเห็นแบบนี้นะคะ ยิ่งเห็นเลยว่ามันลดลงจริงๆค่ะ
มัทนา เซรั่มหยดกุหลาบนางฟ้า ลดสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ